สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC สุขุทุกคนเด้อวันนี้บ๊อบบี้สิไปไทยปี <laughs> ไปกินตำอยู่
ไปกินตำกุ้งไปเอาของฝากแถวสิแวะกินตำกุ้งเลย
ไปเอาของฝากให้ครู่จอยแต่ก็สิไปกินตำกุ้งเลยตำกุ้งตำทะเลเนาะมีอาหารทะเลมี
ไปลองกินเนาะพี่น้อง
กินสิไปลองกินตำปลาแซลมอนบ่เคยกินจักเทื่อ
ออกจากบ้านก่อนจักเทื่อ
บ่เคยเนาะ ไปกินอยู่
อยู่บ้านยัง
บ้านสะพายเมืองสระสมบูรณ์แขวงจำปาสัก
แต่บ้านเฮาไปหาสะพายไกลปานใด
ประมาณ30หลักบ่30หลักแม่น
ประมาณ 30หรือว่า 30กว่าๆเนาะ
30 ไป เฮาก็สิได้ข้ามเรือ
ถาเหือก่อน สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินปลาแซลมอนครั้งแรกในชีวิต
<laughs> แต่ว่าปีใหม่เคยกินเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า เคยกินตอนเข้าไปน่ะก็บ่าวซุกคนในบ่าวได้กินคนละ 2-3 ตอนเองเนาะเนาะ
ข้อยบ่ได้กินพ่อตอนทำข้อยได้กินแต่น้ำมันข้อยเด้อบ่จักกิสัง
บ๊อบบี้บ่ได้กินปีใหม่ให้ได้กินประมาณ 2-3 ตอนเดี๋ยวมันหน่อยเนาะได้กินหน่อยเดียว
แม่น
เดี๋ยวเราสิไปกินเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้า คนมาขามเผือกก่อนท่านขามทรงแน่
แป๊บหนึ่ง
แล้วนี่เขาจะล้ำหน้าเลยเนาะบอก
เออแสดงว่าฝากเข้าไป
ล้ำหน้าเลย
พอหน้าโลกก็หอน้ำสูงดีกว่า ได้เนาะ มันแดดมันบ่แดดจะสิพ่ออันนั้นพ่อรับเลยบ่
คันห่มเดี๋ยวสิเนาะ ลำเบิดมือก็ได้เลย
ตอนนี้ก็หอดหาดเนี่ยเนาะ
สั่งยังไปแน่
สั่งตำอันน่ะ ปลาแซลมอนบ่เคยกินเนาะแต่ก็ตำปลาแซลมอนกับ
กับ
ตำกุ้งสดกับตำเอียงวะปี
ปลาหมึก
กับตำปลาหมึก
3 อย่าง
ปีใหม่เพิ่น
ว่ามีเลี้ยง
ว่า
<laughs> ว่ามีเลี้ยง
ว่า ปีใหม่เนี่ยเพิ่นเงินเดือนเพิ่นออกเนาะ เดี๋ยวจังหน่อยเฮาถาม
อยู่ เดี๋ยวจะหน่อยค่ะตอนนี้เราก็นั่งอยู่กระต๊อบแคมทางนะว่า เด้แคมทางอยู่หอกห่างกระทั่งถนนเนาะพี่เนาะเดี๋ยวเรามาซิเบิ่งว่าสิแซ่บอยู่บ่เนาะ
แต่มาได้จังมาเรื่อย
<laughs> จะเคยมาจักเทื่อแต่ว่า
ๆมาเรื่อยๆมากับเจ้ามากับ
โอ้ยข้อยเคยมาเทื่อเดียวนึงเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สอง
เออข่อยประมาณเทื่อที่3ที่4ไป
ว้า
มากินมันก็แซ่บอยู่เดะ
มาหลายเทื่อเนาะ
อืม บ่เคยกินตำปลาแซลมอน
จะบ่เคยกินตำปลาแซลมอนนะแต่ว่าข้อยเคยกิน
สิลองกินจักบาท
แล้วก็ตอนนี้ก็มาแล้วเนาะพี่น้องตัวนี้เป็นน้ำซุป
ตำกุ้งสด
ตัวนี้เป็นตำกุ้งสด ให้บ๊อบบี้รีวิว
แม่ รีวิวรีวิวอิหยังไงแซ่บบ่
เจ้าตะวันจ่ายดู
<laughs> จ่ายก็จ่าย อืมกุ้ง
ลูกเป็นโต
ตัวใหญ่ไปได้
ยำได้อยู่ว่าแขวฮะ
ได้อยู่ อืม
สดน้ำซุปมั้งคะเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แต่ไม่กุ้งได้มาทำกัน กินน้ำได้นะ
ตากล้องแล้วกินน้ำลาย เป็นจั่งใด
แซ่บ
แซ่บบ่
ยังปลาแซลมอนเนาะแซ่บ
ย่างตำปลาหมึกกับปลาแซลมอน
ตำปลาแซลมอนอ่ะ เอ้ยมาหั่นแล้ว
ตั้งกล้องก็เดี๋ยวสิบ่ทันบ๊อบบี้
ตั้งค่ะ
ตั้งนี้แหละ ตัวนั้นออกในบัด
อิหยัง
เอออันนั้น
แล้วมาติ อยากเสียงดังนิดหนึ่ง เอา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เขียนมาเลย
ไอ้ยันตัวนี้ มาเด้อกินตำกุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้องตำกุ้งสด
กินนะ มาปีใหม่มัน
บ๊อบอันนี้มันคือมีแต่น้ำมัน เอาตรงไหนมากระดาษ
อย่างนี้อยู่บ่เนี่ย
อย่างงี้อยู่ดอก
ได้ อย่างนี้อยู่ดอก
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
น้ำซุป ไป อ่ะ แบบ เอาแมงมาเถอะ
เฮิงอยู่ เฮิงมาเทื่อหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องบ่ได้ค่อยมามื้อนี้เฮามาเอาของฝากเนาะพ่อพี่น้องของฝากให้คุณจอยเนาะ
แม่
มาเอายาก็เลย มีโอกาสได้มากินเลยค่ะก็เลยมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
แซ่บพี่น้องอ่ะ
แซ่บบ่
อืม อืม ตอนกบ ย่างปลาแซลมอน อืม
มาเด้อค่ะพี่น้อง
เอาเปิดเด้อ
เขาจะสิเปิดเพลงบ่ ยังคะ เปิดเพลงยัง
ประมาณ7 อยู่สิ อืม แซ่บเว้ย
เปิดบ่
อืม แถวเมืองสนะสมบูรณ์นี่จะอยู่นี่เนาะ โอ๊ะ อืม
โดยตามมันนะ โดย
อืม
ตัวนี้เป็นตำปลาหมึกเนาะพี่น้อง
ปีนสิกินเบิดบ่ความเสีย
เบิดยังอีกตำอีกอันหนึ่งว่าอันนี้ไปเลย
กินแต่ตอนนะเพื่อน
เดี๋ยวบวงกูตอนนั้นบวง
อืม
ตอนกุ้งเนาะพี่น้อง
ไปไปโอ๊ย
โดกว่ากูลืมหยัง ลืมถ่ายรูป
อืม
ก่อนสิกินก็ต้องถ่ายรูปไว้เนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเอามือออกกันวันหนึ่ง โอเค กินได้ ถ่ายรูปเดี๋ยวกินได้
อืม
แล้วก็ตอนนี้ตำปลาแซลมอนของเราก็มาแล้วเนาะ
มาแล้ว
ซีมมึงอาจจะว่าจะบ่เคยกินปลาแซลมอน
บ่เคยกินจักเทื่อ อืมน่าจะ อืม
เป็นจังได
แบบ
การกินปลาแซลมอนครั้งแรกของบ๊อบบี้เนาะพ่อพี่น้อง
แล้วบ่เอาก็จังหมักเนาะ
ใส่ซิมนะ แซ่บบ่
อืม จานนี้ยังบ่ทันเบิด
ข้อยเคยกินเทื่อหนึ่งแต่หึงนะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกสิดีว่าตอนปลาแซลมอน
อืม
ลองซิมเนาะพ่อพี่น้องมันสิเป็นจังไดครั้งแรกแหกมัน
ปีใหม่โลโพได้
จักเป็นจังได ข้อยอันนี้นะ
อืม
<laughs> เริ่มเห็นจังอะ
หึน
แซ่บเนาะ
อืม
มาเด้อพ่อพี่น้องกินนำกันเด้อ กินยั่วๆเบิ่งหั่นเด้อ
กินปลาหมึกได้หน่อยเนาะ
อืม แหละยั่วๆเบิดหั่นแหละ เอาจานตัวนั้นมึงออกเออ เอาตั้งมันนี่คือเก่าหั่นแหละมันจะงาม
เฮ้ยหนูบ่จำปลาหมึก
เห็น
บ่ได้พวกเราบ่ทันประเทศ
ความเจ้าของหันเพิ่นว่าท่านได้เปิดเพลง ตัวนี้เป็นตำอันนี้ตำปลาหมึก
กินของไผของมันเด้อ
จะมากินปลาแซลมอนบ่
อืม
ข้อยมักตำกุ้งสดลายกระหมูเนาะพี่น้องปีใหม่มากิน ตำกุ้งสดลายกระหมู
ปีใหม่มักแต่ตอน
มากินแต่ตอนหาแต่ตอนเนาะพี่น้อง
กุ้งกระกอง
หวานตุด
อืม แล้ว
เส้นข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง
แบบนี้
แซ่บเนาะเด้อเนาะ
เสียงกระดังแน่ อ่าแล้ว มันแค่ภาพ
บ่จักเสียงโดดเสียงเพลงเนี่ยเนาะพี่น้อง ถูกใจบ่
ถูกใจแซ่บ อืมปีกุ้งยังตัว ยังกุ้งตัวหนึ่ง
โลลืมถ่ายรูปอีกอะ ว่ากูลืมหยังกูลืมถ่ายรูปตลอด
มาสิร้องเพลงน้องเป็น แล้วหอยแฮะ
น้องล้างรถเฮานี่มื้อใดน้องมื้อใดล้างบอกข่อยแหน่คันว่ามื้อใดมอๆนี่ข่อยสิบ่ซักยา
กินให้มันเบิดเด้อ อืม
คันล้างยังโดนอยู่ข่อยก็สิซักเลยนี่เสนอไปนี่เว้านำข่อยแหน่
ตำปลาแซลมอน ตำปลาหมึกกับตำกุ้งสดปีใหม่มากินตอนนี้ได้ก็กับกุ้งสดแซ่บเนาะ
สร้างเฮืองค่ะ
หือ
สร้างเฮือง
อยากลองเบิ่ง
นี่จังสิ
ตัวนี้ของบ๊อบบี้ตำตัวนี้กินให้มันเบิดเด้อโด
เบิดอยู่แล้ว ครับ
แซ่บเนาะ มาเด้อพ่อพี่น้อง ถ้าไผเป็นคลิปนี้ยังที่ก็ต้องขออภัยเด้อเดี๋ยวสิกินน้ำลายนำเด้อเนาะ
กินแต่ตอน
อืม
ยาอยู่เมืองนี่ตกลงข่อยบ่ต้องไปสร้างเด้อซ้ำหามื้อหรือทิศหนึ่งข่อยจังกินนี่ข่อย
กินบ่น่ะแบบนี้
บ่อยากกินน้ำเปล่า
แจ้งจะได้เด้อนี่เด้อ คันมื้อฮอดมื้อข่อยไปกินแล้วบ่มีนี่นะหางหัวจะยังบ่ยังจะสิมีการกว่าเก่าข่อยตบเจ้าโลด
ใช่บ่
อืม
แซ่บบ่
แล้ว
กินให้มันเบิดเด้อ
เหมือนแต่คนอ่อนๆเหงาของอ่อน
ฮะ โอ้เจ็บแขว
ๆมันเริ่มเศร้าแล้ว
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพ่อพี่น้องปกติกินข้าวจะอยู่เรือน
กินข้าวนอกบ้าน
กินข้าวอยู่เรือนกินข้าวอยู่นา มื้อนี้กินของทะเล
มาทะเลมาหนึ่ง ปิ้งกินกับมันอ่ะ
บ่เอาดอก
ว่าวะ
เดี๋ยวกูสั่งตำอันไหนอีกจานหนึ่งเด้อ
ตำเอียงบ่ทันเบิดตำนี่
ตำกุ้งสด
อ้าย
เข้าใจข่อยฮู้อยู่ว่าล้างเหมือนข่อยล้างแล้วจะยังล้างตืมจนข่อยตบเจ้าความหมายข่อยซักยาอะไรมื้อนี้คันไปมันก็กินบ่ได้อีก5มื้อข่อยสิไปกินนะบ่ว่าจงแม่นครึ่งแก้วก็สิ
ให้เกียรติมาเอาใจใส่
ครับ ปลาแซลมอน กินช่วยกันเด้อ
มันคือมันแท้โด พ้นใจ ซิสู้แน่
มันแหละ
ซิสู้
มันนั่งนนกับสิไปเหรอ
นั่งกินหันเบิดดอก
ไปเทศเดี๋ยวนะมึง ละ
ฮะ
ละ
บ้า
บ่อยาก น่าจะ12 โมงครึ่ง
ตำปลาแซลมอนเนาะพี่น้อง
มันเด้อ
ไม่ได้กินสองตอน
ไปรักเธอเอา
แซ่บเนาะพี่น้อง พอกินเนาะ แบบว่าอันนี้นะ รสชาติก็ถือว่าใส่ได้นัวปลาแดก
ปีใหม่มันมา ไม่ไง เอาไปเบิดบ่หำ รถ ตามปลาแซลมอนก็นี่รถต่างกันเนอกกับนี่เนาะ
แต่ว่าถือที่ถือใจก็หมดคือกันน่ะ ตำกุ้งสด
เวลามีกุ้ง เวลามีกุ้งกับมีแตะเภากินเนาะบ่ได้ตำ ต้นห้าตันเขาจะบ่ตัก
ให้เขาจูงออก
อีเวนกุ้ง
ใส่ ใส่กุ้ง
บ่มี โอ้ยเผ็ด
พอแล้ววะ แล้วก็ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วเนาะปีใหม่เห็นอิ่มบ่บีอิ่มอยู่บ่วะ อิ่มบ่
เสียดายบ่อิ่มเสียดาย
ยังก็บ่อิ่ม
เสียดาย
เอาดีๆ
บ่อิ่มนะมัน
อิ่มอยู่แต่ว่าจังใดแต่ว่าเสียดาย
บ่เบิด
อ๋อ ยัง <laughs> มันก็เบิดตอนปลาหมึกตอนกุ้งมันก็เบิดเนาะพี่น้องตอนปลาแซลมอนแม่งเหลือแต่ตอน
เอาเลย
มักเด่นกับตอนอันนี้
จานนี้จะกินผู้เดียว จานนี้กินน้ำกันจานนี้ก็กินน้ำกัน
ข้อยได้กินอันนี้สองตอนเอง เออข้อยบ่ค่อยมากินปานใดปลาแซลมอน ข่อยมากินแต่กุ้งสดกับปลาหมึก
ข้อยบ่มักข้อยบ่เคยกินดอกข้อยหาก็กิน
แซ่บบ่
แซ่บ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้เก้า
เออใจตรงกันเลยว่าเต็ม10ให้เก้าคือกันข่อยก็ให้เก้า แต่ว่ารสชาติแซ่บใส่ได้เนาะพี่น้อง โอเคโดดแต่นอนโดดเนาะ
เดี๋ยวก็
ถ้าใครอยากมากินก็ได้เด้อพี่น้องอยู่บ้านหยังสะพายเนาะ
มาพาย
อยู่บ้านสะพายเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวว่าบีสิพามาเอง
บุย
เลี้ยงว่าบีเนี่ยได้แต่พามากันละ
แล้วตอนนี้เฮาก็มาแล้วเนาะพี่น้อง
ในตอนนี้เราก็มาแล้วแม่พี่น้อง
บ่าวซุกผักซื้อตัวนี้ฮีได้ยาที่เฮาไปเอาหือจ่อย
ยาคู่จ่อยเขียนสหัสดีเพิ่น
ยาคู่จ่อย
หัสดี
ยาคู่จอยที่ผักมาแต่เวียงพุ่นเนาะโลเฮาไปเอายาเลยเฮาก็เลยได้ไปมีโอกาสได้ไปกินตำอันนี้
ซื้อมาให้ว่าซุกตัวนี้
มาซุกผักซื้อ
หากซื้อข่อยไปกินได้เทื่อหลายแต่ก็แล้วก็จื้อหน้าบัดกินแล้วมาแล้วว่าใส่กุ้งได้หลายนี่เด้อแล้วว่าเราบอกผู้ตำหั้นเด้จะบ่ได้ยินบ่
โอ้
ข่อย
ตำแล้ว
แม่น
กินแล้วจังบอก
บ่นะตูตามโคกนี่นี่ใด
อ๋อ
แล้วว่าใส่ได้หลายนี่เด้อแล้วว่าเพราะว่าข่อยไปกินน้ำละลายเทื่อแล้วจนจื้อหน้า
อ๋อลูกค้าประจำโธ่มึงกะกะแลป่านนี้เนาะโดเนาะ
<laughs> เอาว่าแต่กูไปเสก บ่แวบ่ได้
บ่ ลืมบอกว่าราคาเท่าไหร่เนาะพี่น้องลืมเกือบลืมบอกราคาถุงหนึ่ง20,000 กีบเนาะพี่น้องจานหนึ่ง20,000 กีบถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ67 บาทเนาะพี่น้อง
67 บาทบ่บ่จักเงินไทย
แพงเติบเนาะแต่ว่ารสชาติก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้องเต็ม10ก็ให้เก้าเนาะว่าเนาะ
ผ่านอยู่เพราะว่าแถวบ้านเราบ่มีเนาะ
พอ ผ่าน นะ กับพอกินนะเนาะพี่น้องก็แซ่บมันแหละ
แม่น
แต่ราคากันนะค่อนข้างสิแพงไปนิดนึงเนาะ
ก็ย่างนะ
แต่ว่าก็
ก็แซ่บ
เหมาะสมกับรสชาติแน่นอนโดเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ก็ สิได้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจเด้อที่เข้ามาติดตามมาปีแล้วก็รับชมมาปีเด้อ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย